ครับ สวัสดีครับ
โอ้โหทะลุ
ครั้งนี้เป็นการนำเสนอความคืบหน้าครั้งที่เท่าไหร่ก็จำไม่ได้นะครับ
หัวหน่อยห้องยังเบิดละ
แต่ วันจันทร์นี้ วันจันทร์นี้เราต้องให้ความคืบหน้าของโปรเจกต์เรา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมว่ายังไม่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อืม ลองนะครับ ตอนนี้ปัญหาก็ยังมีครับ นี่คือหน้า จี ยู ไอ ของเกมนะครับ อ่า เราจะทำไงก่อนนะครับ อ่า เรามาดูกัน ตัวนี้วิธีการเล่นครับ แล้วก็ กดไปเลย how to play ใช้บังคับทิศทางเดินหน้าปุ๊บปุ๊บ กด back เรามา story story เรื่องราวของ เกมของเราครับ นี่แหละเออนะครับ เราก็ ยังไม่ได้เคลียร์ครับ เราไปไป แล้วก็ about about นี่ครับ ทีมเกมเมอร์ คือผมบอกให้บักเต้ไปเปลี่ยนเกมเมอร์ทีมมันยังไม่เปลี่ยนนะครับ
ขอโทษครับขอโทษเดี๋ยว
ไอ้ ไอ้หาลาก
เอากูทำให้แล้ว
นะครับ
ควาย
ไออัดวิดีโอคือ
เออ
สุภาพภาษาสุภาพเลย
เอา ครับผมเออ
ขอโทษครับขอโทษครับ
เออ
เออ
มึงไปทำให้กูใหม่นะครับหรือมึงทำแล้วบอก
กูทำแล้วเออมึงอ่ะไม่ save
เออโง่
เออ ขอโทษครับท่าน
นี่กู texture ไม่ได้อยู่นี่กูเซ็งแม่งเป็น
เออครับ เรากด back นะครับ อ่า กลับมาครับ ตอนนี้เราตั้งชื่อนะครับ name ตอนนี้มันไม่มี
เอาลิขิตผ่อนคลายบ้างเลย
cursor ครับอ่า เราเก่ง name เลย เรามันยังไม่มีให้เลือกเพศนะครับ เราก็กด enter ตอนนี้เรายัง ตอนนี้ผมยังผูกไม่ได้นะครับ ระหว่างปุ่ม start กับไอไอ ตัวนี้ครับ เราก็กด enter ไปปุ๊บ มันจะไปเข้าหน้า เฮ้ย เออ enter กด enter ไหมครับ นี่ปุ๊บ อ่า รู้สึกทำไมมันช้าๆครับ อ่า ตัวนี้ครับ ก็มาเข้าหน้า ลานจอดรถนะครับ อ่า อ่า รู้สึก
เหมือนการ์ตูนเลยเนาะ
รู้สึกว่ามันช้าๆไงไม่รู้ครับ อ่า ตัวนี้ครับ ด้านซ้ายสุดก็จะเป็นชื่อที่เราตั้งเมื่อกี้ครับ
ว่าหนาวเลย
ด้านขวาก็เลเวลหนึ่งครับ คอย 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 เออ คอย ก็คือเหรียญที่เราจะเก็บนะครับ แล้วก็ power เรามีพลังอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับ
จริงเหรอ
อ่า
จ้ะ
อ้าว
กู texture ไม่ได้นี่ซีเรียสแล้ว
อ้าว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 
อย่างที่ตลอดก่อนมาเอ้ยกูตัวกูเล่นเกมก่อนนะของเลยว่าเห็นมันเห็นอย่างไรเอง
อ้าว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 
เอากูทำอยู่กูทำไม่ได้กูเลย
รู้สึกว่าคอมมันจะช้านะครับ อ่า เราก็เดิน ตัวนี้ปัญหาของเราตอนนี้คือว่า มัน มันมีหลังคาครับ เวลาเราทำ แต่เวลาเรา รันในเกมเรารู้สึกว่าหลังคามันจะหาย
แก้ให้ครับ
ครับผม เดี๋ยวลิขิตจะแก้ให้นะครับ อ่า นี่ครับ ปึ๊บ เรามาดู ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตัวนี้ตกไม่ได้ครับ เพราะว่าเราใส่บั๊กไปแล้วครับ ว้า คอมช้าครับ
มันไม่ตกนะครับเพราะเราใส่บัตรให้เรา
คอมละเซ็งมากเลยครับ
ไม่ได้แล้วครับ
ตัวนี้ไม่มีหลังคาไม่เป็นไรครับ เราก็เดินได้ครับ ฝนไม่ตกครับ เราก็เดินได้ วิ่งได้ครับ กระโดดครับ เงา เงา อันนี้เราก็บังคับด้วยเมาส์นะครับ อันนี้ก็ต้นไม้ของเราครับ ต้นไม้ ดูครับ ลิขิต ลิขิต texture มาครับ โอ้โหครับ สงสัยลิขิตไปถ่ายรูปมาครับ ดูครับต้นไม้ครับ ถ้าดูไกลๆมันก็ โคตรใหญ่เลยครับ ค้างครับ ค้างอีกแล้วครับ ตอนนี้รถรถก็ยังไม่มีครับ แล้วก็เส้นขีดลงรถก็ยังไม่มีครับ ต้องไปขีดเส้นครับ นะครับ นะครับ ก็มีแค่นี้แหละครับความคืบหน้า แต่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อาจารย์บอกว่าให้เก็บเก็บ เก็บคะแนนได้ด้วยครับ เดี๋ยวก็ต้องทำต่อไปครับ วันวันจันทร์นี้ครับ present ครับ ต้องปั่นงานอย่างหนักครับ ตรงนี้ก็ ไปงาน ยู เอ็น ดี พี ครับ ต่อไปเดี๋ยวก็ว่าจะร้อยออกมาอยู่ครับ มาทำงานครับ เดี๋ยว
เก็บ
จะไม่เสร็จ
ลูกน้องไม่เก็บด้วย
present วันจันทร์นะครับ
เก็บคนเดียวไงขึ้นเสร็จนี่กลับมาตลอด
ก็
โยนเข้ามาขึ้นไปมองแล้วครับ
มีแค่นี้ครับ ก็
ทิมเดมซี่
คงจะปั่นงานต่อไปนะครับ
แล้วก็โดนดักอีก
แต่รู้สึกว่าความช้าช้าครับ
ซันโดร
มันก็เซ็งมากๆนะครับ มันความช้าหรือว่ามันอะไรครับ ต้องใช้
ต่อไปครับยังไม่ออก
ว่าต้องใช้ speed สูงครับ
ไปสกัด
เอือเอือเอือโอ้โห ครับก็มีแค่นี้แล้วครับ สวัสดีครับ
โดนจะ